นี่ขอบอกว่าสวยงามมากนะคะทุกคนนี่จ้ะ โอ้สวยงามมากบอกเลย สวยสุดๆนี่จ้ะ ขาวไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะทุกคนนี่จ้ะ บอกเลย สวย โอ้โห beautiful โอ้สวยงามสวยงามมากจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศ ฟินมากนะคะทุกคน สวยงามสวยงามสุดๆว้าว beautiful เดินไปเดินมานะคะทุกคนบอกเลยว่า พาเดินไปเดินมาตรงนี้นะคะ สวยงามเกินคำบรรยายนะคะทุกคน ดูจ้ะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนี่จ้ะ เป็นน้ำแข็งจ้า ต้นไม้ สวยงามเกินคำบรรยายนะคะทุกคน บอกเลยว่าสวยงามมาก ไปจ้ะ หนิงพาเดินนะคะ นี่นะคะทุกคนไปจ้ะเดี๋ยวหนิงพาเดินนะคะ ไปเราเดิน สวยงามมากๆนะคะทุกคนบอกเลย สวยงามสุดๆนี่ ดูจ้ะ สวยแค่ไหน นี่จ้ะ ดูจ้ะทุกคนตรงนี้สวยงามมาก ว้าว โอ้โห สวย สวยแบบสุดๆไปเลยนะคะ นี่ บอกเลย ไป เราเดินทางต่อ สวยงาม ดูจ้าทุกคน แสงแดดที่ไม่อบอุ่นนะคะ นี่ มีแสงแดดแต่หนาวมากบอกเลยนะคะทุกคน ว้าว นี่ก็จะเป็นสวนบ้านหนิงเองนะคะ นี่จ้ะ หนาวจ้ะ หนาวมาก ดูจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้องหิมะ อู้ นี่จ้ะ บ่ายสามโมงเริ่มมืดแล้วนะคะทุกคน นี่จ้ะ หิมะสวยๆจ้า นี่ เบิ่งจ้ะ โอ้ หิมะเกาะตามต้นไม้นะคะทุกคน จ้ะ เดี๋ยวนิ้งจะดึงให้ดูนะคะ ต้นไม้เพิ่นหนักพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ เบิ่ง อืม เบิ่ง งามคัก หิมะ สวย สวยมาก นี่จ้ะ อืม